กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเบิดสมองสุบอน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องแม่ขิงคำบ้านนา มื้อนี้ห่อข้าวนมพี่น้องพากันเตรียม ห่อขนม บุญห่อข้าวห่อข้าวสากไงเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ข้าวประดับดิน
ข้าวประดับดิน
ห่อข้าวประดับดินพี่น้องป้าแอน
ปีหนึ่งมี
พากันมาห่อ
เทื่อหนึ่งสุดๆ
ปีละเทื่อเนาะ
ปีละเทื่อ ปีละสองแต่ว่าครั้งนี้นะให้ได้อีกยังจะได้
ทุกครั้งพี่น้องอัน แต่ละปีเพิ่นแบบว่าพากันเฮ็ดทุกปีทุกปีเป็นประเพณีทางฝั่งลาวเฮา มะพร้าว นี่ไปแอนไปป่นขนมมาพี่น้อง นี่กับมะพร้าว
อันนี้หมากบ่ได้ใหญ่
เอ้าบ่ได้ใหญ่ได้ค่ะเอามาเฮ็ด
นาได้บอก มะพร้าวนาคักเลยเหรอ
น้ำอะ
นาเลยเหรอได้
นะ
มายานั่นเลย เขาคนลาย
จะหัวคืองามแท้
เดี๋ยวเขา
อีหนูขวดนะเฮ้ยโคตรคม
คนห้ามหัว โอ้ยพี่น้องสิพากันเตรียมซึ่งเรียกมันนะแม่มอน
มันซื้อปลาลูก
หนักไล่เติบอยู่พี่ตอง
แม่คุณเป็นไหนเนี่ย
โอ้ยจนเหือลายไข่ย่อย
โอ้ย
ห่อ
หนังไพ่เนาะ
เลยเนาะ ห่อก็ห่อแล้ว แม่เพลงก่อน
หนึ่งอะไรอยู่ในไพ่นะเจ้าแป้งนะ
พากันมาซื้อขนมสิ จะซื้อมะพร้าว
กำลังเตรียม
ซื้อขนม ห้าวแม่มันคือมันปั่นบ่ได้
นี่เด้นี่เสมาใส่ ยามันบ่พอ
ตัวนี้คือนักตัวนี้คือเบาอ่ะ
แม่ มันปั่นบ่ได้มัน
เอาแล้วไม่ใส่15,000เลย
เอาน้ำมาอีกลูก
อีหยังคือ 15 16
ผ่าให้เรียบร้อย กดน้ำมาอีกไหมลูกอ่ะ
เอาเพอละหน่วยเท่าไรเขาขาย
กินตัดแม่เจ้าห่อปั้น
แล้วก็เตรียมห่อ
เขาสี่ห่อ
ไม้ประคูดมะพร้าว
บ่พอสิจอย
อย่ามาดังเลยลูก
สิไปพ่อยังพี่ของไปใส่ได้หลายอย่าไปใส่นะใส่น้อยๆนะ
มันจะแสบเนาะ
นั่นแหละฮะน่ะ นะบอกพ่อดอกอันนี้กับเบิดเลย
น่ะได้ขูดแม่ได้บอกผ้ามาก่อนเอาบ่ขูดแม่เจ้าขูดเขาสิปั้น
อ่า
มาซ้ำมะพร้าวเขาซองหมาก
เอาไงเขาสิปั้นเขาสี่ห่อ
กดน้ำมาถอด
ห่อพิษเขาสี่ห่อ
มีใบเตยเนาะ
เออใบเตยใส่น้ำหอม
บอไปอันสั้นอัน
อืม ไม่ไปหามาใส่
อันชันนี่นะ
ใบเตยเพื่อนปลาแหละเพื่อนเขาจะ
ดอกอันสั้นน่ะนะ ใส่เลยเด้
หากบ่มีเครื่องปั่นนะ
บ่เคี้ยวค่ะ
เครื่องปั่น
ซอยแล้วมาตามเอา
เห็นหน้าคือกัน
เอามานี่เขาสิใส่อันนี้
เห็นหน้าผู้สิเฮ็ดซอยก็เห็นหน้าผู้สิไปปั่น
บ่
สี่ห่อ
เนาะเอามา
จะปั่นข้าวหอม
ทิ้งห้าม
สบายดีป่าลุง
ป้าสภาพ
ใส่ซอยข้ามที่ไหน
สะสอยค่ำขี่ไข่เออลูกสาวข่อย ใส่ขนมพี่น้องจ้า
ยังพาสบายดีป่ะลุงเลยสิ เบิ่งซิมเบิ่ง
เสียแล้ว
พากันห่อสามัคคีกัน
แซ่บแซ่บแซ่บสบายดี
เฮานี่คือ
เรื่องสิห่อขนมพี่น้อง
โอ้ยลูกกูหัวได้สวย
ใส่ใจหลายๆเด้อใส่ใจน้อยเด้อ
มันเป็นอะไรมันแตกใส่ลายเฮง
มันสิแตกยังห่อตองอะ
แล้วบ่จัก
เออน้องบไดิทอด
ห้าวบ่มากแล้วใส่แลดเด้อ
เออน้อยเดียวอุ้ยมันเป็นตะกินน้อยเดียว
เป็นเรื่องเราแซ่บ
เอาคุณอุ่นยังพอได้เห็นบ่
เข้ามา
ยัง
แซ่บแล้วคันบ่น้ำตาลใส่
มะนาวข้าวอีกก่อน
มันจังสิแซ่บเนาะ
ใส่กะทิ ใส่ก่อนนะแซ่บ ใส่กะทิเองก็แซ่บ
เอาไปนี่เราเห็ด
นาบ่
แต่ว่าเขาเสียเงิน
อันนั้นแหละแล้วก็ เอาไปหนึ่งแล้วตีใส่น้ำข้าวก็น้ำตาลแล้วเอาน้ำปนแล้วตีใส่คือแป้งแล้วก็ไปใส่กระจาดแล้วก็หนึ่งเป็นข้าวปาด
เออคันหมักนั่น
เออ
เป็นข้าวปาดเฉยแซ่บ
หัวใหญ่เขาเวียนอ่อนนี่เด้อ หาแล้วนะ โอ้ยมีสิทธิ์เลือกหรือ โอ้ย
เขาห่อเป็นยังไงเนาะ
ปลาแบบ แม่นี่นะห่อแล้วแหละ
เดี๋ยวเด้
ห้าวโลหะก็เริ่มห่อ
ห่อกับนางออนเออนางออห่อเป็นเด้อ
โดยสั่นมาเลยลูก
มันคือนางแอนไหน
ไม่เงินห่อเป็นติ
จ้ะ
แอนห่อบ่เป็นออห่อ
อ้าว
เดี๋ยวเอามาไหม
เป็นไหน
ลองห่อไปหมอสุก
ผู้อีเมซอนก็สิมาห่อซอยพี่น้อง
โดย มีใหญ่ซ้อนกันขึ้นมาตวัดพี่น้องก็สิมา
เราไปต่อบอก
อัน
ห่อขนม
หลายคู่หลายคนถามอีแม่ว่า เจ้อันอีแม่ซ้อนนานเพิ่นมีเมียบ่มีแต่เมียเพิ่นเสียชีวิตหลายปีเลยเนาะ
ใส่เนี่ยมันนี่บ่ได้มันฉันว่าอะไรเอามา
เมียเพิ่นน่ะเสียชีวิตหลายปีแล้วพี่น้อง
เอามาที่ไหนลูก ถูกมันยีนังฮัดจะมา
มีครอบครัวแต่ข้าเป็นบ่าวพุ่น
แต่ยังน้อยยังหนุ่มพี่น้องเอ้ยบัดนี้มีใหญ่ซ้อนก็เลย
อืม บัดใหญ่มาบัดเฒ่ามาแล้วมันเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเนาะ <laughs>
โดย
เออมาเด้อมาเด้อเขาอยากม่วน
เออ
เขาห่อม่วนแล้วเนี่ย
ในสายก้อนขนมน่ะ
พี่กำลังปั้น มันใหญ่หมูห่อ
เปลี่ยนปิดเปลี่ยนใจบ่มักผู้สะบ่มักกันผู้หญิงพี่น้อง
โดย มีใหญ่ซ้อนกับพาลูกพาหลานไป
เดี๋ยวจะมาผู้บ่าว
มักผู้บ่าว
ครัวอยู่บัว
ผู้บ่าว
น้อย
คำ
น้อยเด้อสิ
ได้ของผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย
หาอ้อ
เพิ่นมีครอบครัวอยู่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้แล้วมัน
ผ่าหนัง
จิตใจมันเปลี่ยน
เลยพี่น้องเอ้ย
ขนาดเป็นผู้หญิงยังไม่ได้หนังอ่ะ
การห่ อของแม่ใหญ่ซ้อน
อีเมฮอเป็นบ่
ยังพอได้อยู่บ่
ไปบ่ตุก
โดยก็พอได้
เมื่อวันที่เท่าไหร่ก่อนที่16เขาว่ะ
อยู่ใช่นั่น
อ้าว
ยังFc ลำเรื่องอันนี้ ไปอยู่สั้นแล้ววันที่16อยู่ใช้บ้านไหน
โอ้ยเขาสิไปอยู่บ่อยู่แกกอกดงเขาว่ะ
บ้านไหน
โอ้ไกลแท้
แต่แล้วจังว่ะ
แกกอกดง
เออ
โอ้ก็ไกลๆหนึ่ง
มันก็ต่อกันกับแกกองกอกทงแก
บ้านไหน
เอาบุญชงเฮือเขาเว้ยเนาะ
กอกเส้
บางอ่อนนี่
บ่แล้วผู้ชมเฮือนที่26
เนี่ย
ที่สหา
อยู่ซ้ายเซจำพร
เดือนนี่
มือนี่แล้ว
ที่ 26เนาะหรือที่25 แล้วเริ่มสักที่ 26บ่
นี่แต่ห่อนั่นแหละพี่น้อง
มันอยู่ที่สห
มือนี่แล้ววันที่สหาเขาแข่งวันที่สหา
ก็คือของหมูอยู่แล้วนี่เขาไม่ใหญ่ก็ได้ เขาไม่ใหญ่กับหมูเดียวของหมู
น่ะมาแต่ว่าทางใหม่ ไม่ล่ะ
คิดว่าโอ้ยมันไกลเลยนี่หมู่ไปดอกว่ะ
นี่บ่
ขี่รถแจ็คไปลูก
จะไปสองคนมาสอน พ่อข้างในคนนั้นอุ้ยเห็นขักเลยลูกเอามา
ไปลิติหาแต่
บ่ได้ค่าน้ำมันบ่
โอ้ยมันสิไปเอานั่นเนาะ
บริท่าตัวกับบริท่า
น้ำมันบ่เบิด
กินยากบ่
บ่ได้ดอกหลายบ่ได้ดอก
มันบ ออกมานะเขาไม่แค่รู้
บ่ติดดอก เขา
เขาก้อยบ่แล้วพอได้
ยังบ่ได้ติดได้
อ๋อสามัคคีกัน
เห็นได้ภาษาอิน
นะ
มันแข็งบ่หรือว่าได้
ว่าก้อยบ่แล้วมันจะบ่อยากติดตองก้อยอ่อนๆเล่ๆนี่ตีด
บ่
แบบนี้นะ
ก้อย
ปีหนึ่งมีสองเถื่อ
บ่ติด
ก้อยมันสิ้นแขนขนมมกน่ะบ่ให้มัน ก้อยแขนมันก็ชุกอยู่
เบื่อมันแล้วเนาะ
พระอินห่อไปดีก็งามได้เพิ่นสิเด้อสิหาขีดนี่แบบนี้นี่
เอาไปของเฮา ได้ของเฮา
ห่อไปดีก็งามเชื่อมึงเด้อ นี่นี่
มันออกในย่อยนะบ่ได้มันติด
นี่นี่เบิ่ง
เอาไปไว้เลย
แล้วผับมันนี่บ่พระอิน
นี่ได้เฮาผ่าเฮา
เออผับมันนี่นี่แล้วผับสอง
15 15
นี่เอาห่อ
งามได้
นี่เฮาห่อไปได้ไอ้บ่
งามแล้วมักตองอยู่ยาวพวกเขาอยากเห็ดห่อจังซี่
ตัดอันนี้ของเฮานี่นะห่อแบบนี้
อืม
ตัดเอา
ไปห่อ
มันยาวพวก
มาพี่ตัดเอานี่
ห่อขนมเทียนพี่น้องใจบักข้าว
มันบ่ยาว
เนาะมันสิมีกูปีบุญห่อข้าวบ้านเฮาเนาะ
เออ แม่น
หนึ่งสองเถื่อ
ปีหนึ่งสอง
คำแท้และประเภทนี้ถึงขวบเดือน9เดือน10 แม่นได้ห่อพี่น้องเอ้ย
ต้องไหนเฮ็ด ทุกปี
ต้องได้เฮ็ดเนาะ
ทุกๆปีบ่ได้บาจักปี
มาคิงครับ เห็ดบางๆเลยเห็ดบางๆบางๆบางๆใส่ใจ
แต่พ่อและแม่มาเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างบ่ได้
พระอินพระอิน
ละลายแซ่บ
บา
พระเจ้าว่า
อีแม่กำลังแบบนั้น
เดือนเก้าน่ะสำคัญที่สุดแม่นอยู่
ใจเห็ดบางๆ
เดือน10น่ะบ่ปานใดแม่นอยู่บ่
ก็จักแล้วมันก็สิเทียบเท่ากันเดือน10เดือน
แม่นบ่
มันก็ซ้ำกันเมื่อไหร่ของบุญห่อเขาคือกันเนาะ
9กันล่ะ บุญห่อเขาคือกันพี่น้องเอ้ย
พอเขาอยู่หักพระเจ้าว่า
ประเพณีทางฝั่งลาวพี่น้องเฮ็ดทั่ว
เจ้าว่า
พระเจ้า
ทางลาว
ประเทศ
จังได้กับปล่อยได้มื้อนี้
ทางไทยอันเดียวกันเบิด
ทางอีสานเขาจะบริเหตุเขาเห็ดอะไร
พังพังเชิญพังสิถาม
แถวอันอีสานเพิ่นก็เฮ็ดบ่
สิถาม
อีสานก็เฮ็ดบ่ได้เขาบ่ได้ปลาได้
ได้เห็ด เขาเห็ด
อีสานก็เฮ็ดแบบเดียวกันให้บ่อน จึงชาวอันโคชกเขาเจ้าว่า อันฮีตลาวกับฮีตไทยนั่นแถวอีสานน่ะ
จะฟังวิทยุบ่
ฮีตอีสานกับฮีตลาวน่ะอันเดียวกัน
อี มาพระอิน พระเจ้าว่าเดือน
อืม
เขาว่าลาวเฮ็ดจังไดอีสานก็ในเดียวกันจะว่าเขาเจ้าว่า
เก้าน่ะเพิ่นปล่อยเบิด แม่นอยู่บ่เอาใครก็อยากได้บัดนี้ปั่นอยู่ผู้เดียว
อืม
แถวมุกดาหารแถวอุบลเบิดอันนะอีสานน่ะเห็นบ่อีสานเขาก็ยังว่าคำภาษาเว้าจากับคำอีสานเว้าในใดลาวฮู้
เอาให้แบบพิงเอ้ย
กับลาวเว้าในอีสานฮู้เขาเจ้า
ภาษาเดียวกันเนาะ
ภาษาเดียวกัน
อินเอ้ยเอาอิน
โอ้ยหล่ะขอบใจเด้อหล่ะ
อินอิน
มาอีหล่ะคืองามแท้อีหล่ะ
ขอบใจ เออขอบใจ
ทุจ้าลูกหล่ะทุจ้าลูกหล่ะบายดีลูกหล่ะ
สบายดีป่ะลูกสบายดีป่ะลุงนะ
บายดีลูกหล่ะ
อีหล่ะสบายดีด้วยล่ะ
เออ
งานลูกหล่ะ
อ้างามอล
สบาย
ี
อืม
ปอดขึ้นอีกแล้ว
เนาะ
อ่ะปะ
ปอดใหญ่บ่น้อยๆนี่กะฮะ
อืม
เอาอันนี้
กินขี้แบะคือไอออนะ
เอาไม่เตี้ย
กินอะไรนี่
ไม่เตี้ยบอกเลย
ห่วย กินลิ้นแหล้ว
กินขี้แบะนะ
ตาบอก ถ้าบอกมาเช้านี่
อ่า
กินขี้แบะเศร้าบ่
อันนั้นก็
ขี้แบะคือกันแม่ตาบอก
อีกินขี้แบะ
แม่ตาบอก
เอามาเผาไผ่ดิ
เอามาเผาแล้วก็หมกใส่ไผ่
เผามันเป็นสี
ถ้าว่าบ่เอาลายเอาสีหาก้อนก็ได้เพิ่นว่าเศร้าเลยได้เพิ่นว่า
ขาวจุ่มน้ำ
กิน
หน้า
เอา
เออ
อ่อน
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องอันเนี้ย
เอามาให้กินโหลดเขาแล้วนะ ไปเก็บเอา
แม่น
เออ
ไปคอน้ำไม่ไหนเลย
ขี้แพะว่าซั่นพี่น้อง
ขี้แพ้เพิ่นว่า
น้องพระอิน
พวกที่เป็น
อืม
ไปคอเขานะ
โรคหอบหืดปอดขึ้นนั่นเด้
นางอหนน่ะ
นั่นนี่ไหมเด้อ
ห้าวน่ะกินข้ามกับหักบ่ได้กินดอกห้าวน่ะไปห้องหมออย่างเดียว
เศร้าเลยป่ะ
กล้วยอันนี้
ลา
เศร้าเลย
เอาบ่เอาลาก็เอาจักสี่หาก้อนเอาใส่แพร่แล้วมามกเข่าไฟ
ลายบนลูก
นางออก็กินอัน
ห่อได้หลายเต๋อแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สิพากันไปนึ่ง เห็ดประมาณ2ซึ่งเนาะคือสิได้อยู่
ที่ได้
โอ้แผนกห่อฮะก็กินข้าม
สบายดีป่ะลุงแม่
สบายดีป่ะลูก
ที่ข้ามก็เป็นหวัดบ่ค่อยสบายพี่น้อง
ไม่ใช่เนี่ย
มีสวยๆเลย
เอาล่ะพี่น้องจ้าฮะก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ พบกันคลิปหน้าพี่น้องขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่าน
ยังทะเลใส่
ที่เข้ามาเบิ่งมาส้มซ่องแม่คิงคำบ้านนา
เหงากันเนาะ
กราบสบายดีพี่น้อง